สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากต่างประเทศ โดยต้นฉบับของคลิปมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับนั้นมีชื่อว่า How I See the Unseen and How It Reshaped My Reality ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผมสามารถมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นได้อย่างไร และมันช่วยเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของผมได้อย่างไร เอาละครับ เนื้อหาที่ว่านี้เกี่ยวข้องกับอะไร เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของผม ที่ได้มีความเชื่อว่า ความเป็นจริงนั้น เป็นสิ่งที่ผมสามารถมองเห็น สัมผัส และทำความเข้าใจได้ด้วยความคิดเชิงตรรกะของตัวเองเท่านั้น ผมคิดว่าความหมายของชีวิต เป็นสิ่งที่ผูกพันกับสิ่งที่สามารถจับต้องได้เพียงอย่างเดียว ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่ไม่สามารถใช้คำอธิบายเชิงเหตุผลและตรรกะ หรือทางวิทยาศาสตร์ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเพ้อฝันเท่านั้น ทว่าเมื่อได้ผ่านการเดินทางที่มีทั้งไม่ราบรื่น หรือเป็นไปในแบบเส้นตรง อีกทั้งได้เกิดบทเรียนทางจิตวิญญาณบางอย่าง ที่ไม่เพียงช่วยมอบความเปลี่ยนแปลงที่มีต่อความเข้าใจของชีวิตเท่านั้น แต่มันยังช่วยเปลี่ยนแปลงการรับรู้ความเป็นจริงของผมไปอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด แต่มันค่อยๆเกิดขึ้นช้าๆ เหมือนรุ่งอรุณที่ค่อยๆสว่างขึ้นในยามเช้า เผยให้เห็นสิ่งที่ความมืดมิดเคยปิดบังเอาไว้ สิ่งที่ผมได้รับตามมาคือความเข้าใจอันล้ำลึก จนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปในแบบที่ไม่คาดคิด หรือไม่เคยคิดฝันมาก่อน มันคือสิ่งที่สอนให้เห็นถึงสัจธรรม ที่เมื่อได้รับการเปิดเผยออกมาแล้ว จะกลายเป็นสิ่งที่คุณจะไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไป คุณอาจมักได้ยินคำกล่าวที่ว่า เราจะไม่ชื่นชมสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ จนกระทั่งถึงวันที่เราได้สูญเสียมันไปแล้ว เรื่องนี้ไม่เคยเป็นความจริงสำหรับผมมาก่อนเลย แต่เมื่อผมตระหนักได้ว่า ความสุข ความพึงพอใจที่ลึกซึ้งแท้จริงนั้น มักจะปลอมตัวมาในช่วงเวลาปกติที่เรามีแนวโน้มที่จะมองข้ามมันไป สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา หรือแม้กระทั่งน่ารำคาญ อย่างกิจวัตรประจำวันของชีวิต จู่ๆมันก็ดูเหมือนกลายเป็นของขวัญ หลังจากที่ผมได้เรียนรู้เรื่องของการอยู่ในปัจจุบันขณะ ชีวิตสมัยใหม่ของเราเป็นสิ่งที่มักดึงเราไปในหลากหลายทิศทาง จนทำให้เป็นเรื่องง่ายที่เรามักจะไม่ชอบจังหวะที่สม่ำเสมอและความสงบของกิจวัตรประจำวัน จนหลงเข้าใจผิดไปว่ามันคือความน่าเบื่อซ้ำซากหรือจำเจ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่นำพาสันติสุขมาให้มักถูกห่อหุ้มอยู่ในความเรียบง่ายหรือความธรรมดา จนเมื่อชีวิตได้เข้ามารบกวนกิจวัตรประจำวัน ทำให้เราสูญเสียความรู้สึกในแบบปกตินั้นไป เราจึงจะเริ่มกระหายความเรียบง่ายที่ก่อนหน้านี้เรามองข้ามมันไป ด้วยการตระหนักรู้นี้เองทำให้ผมเริ่มเข้าใจถึงความงดงามอันล้ำลึกของความนิ่งสงบในการอยู่กับปัจจุบัน และการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นอยู่อย่างแท้จริง แทนที่จะเอาแต่วิ่งไล่ตามสิ่งที่อาจเป็นไปได้อย่างอื่นอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ด้วยความเข้าใจนี้เพียงอย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผมไปได้แล้ว มันได้เปลี่ยนความสนใจของผมให้ออกจากการแข่งขันเพื่อให้ได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และหันไปจดจ่อที่ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายในห้วงเวลาแห่งความเงียบสงบของวันนี้ แต่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากความกระจ่างแจ้งเพียงครั้งเดียว มีอีกสิ่งหนึ่งที่มาควบคู่ไปกับความเข้าใจในเรื่องการอยู่กับปัจจุบัน มันคือความเข้าใจที่น่าตื่นตะลึงมากกว่าเดิมเสียอีก สิ่งนั้นก็คือ ความเป็นจริงในแบบที่เรารับรู้นั้นเป็นเพียงเงาของความเป็นจริงของสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า มีช่วงเวลาหนึ่งในระหว่างการเดินทางของผมที่ซึ่งม่านกั้นระหว่างโลกที่ผมรู้จักและบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นได้ถูกยกขึ้น แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่เพียงชั่วครู่แต่ในตอนนั้นเองผมได้เกิดการตระหนักว่า โครงสร้างชีวิตประจำวันของผมช่างเป็นสิ่งที่มีความเปราะบางและเป็นเรื่องชั่วคราวมากเพียงใด สิ่งต่างๆที่ผมเคยยึดติดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์สถานภาพทางสังคมหรือการครอบครองทางวัตถุ ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเหมือนภาพลวงตาที่อาจสลายไปได้ภายในพริบตา ความกระจ่างในเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยแต่มันคือการปลดปล่อยสำหรับผม มันแสดงให้เห็นว่ายังมีสิ่งต่างๆที่เหนือกว่าการรับรู้ในแบบผิวเผิน มันคือความเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งปวง และสิ่งเหล่านี้คงอยู่ได้ยาวนานกว่าสิ่งที่เราได้เห็นในชีวิตประจำวัน อะไรก็ตามที่เรามีแนวโน้มที่จะยึดมั่นถือมั่น หรือกำมือไว้อย่างแน่นหนา ที่จริงแล้วมันจะสามารถเล็ดลอดผ่านนิ้วมือของเราไปได้อย่างง่ายๆ และด้วยการปล่อยวางนี้เอง ที่เราสามารถเริ่มจะเข้าใจในบางสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า มันคือการเชื่อมโยงกับความเป็นจริงที่ไม่ผูกมัดด้วยกาลเวลาหรือสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น การเปลี่ยนแปลงในการรับรู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เมื่อมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งนี้นำไปสู่ความกระจ่างชัดครั้งที่3ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติที่ผมมีต่อชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ เรื่องของพลังความคิดและพลังแห่งความเชื่อนั้น เป็นสิ่งที่สามารถกำหนดได้ว่าตัวของเราจะกลายเป็นใครต่อไป เรื่องนี้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในแง่ที่ว่าความเป็นจริงของเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราส่วนใหญ่ แต่มันได้ถูกกำหนดโดยวิธีการที่เราเลือกตีความเหตุการณ์เหล่านั้น ความคิดของเราเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าที่เราให้คุณค่าต่อมัน และมันก็เป็นสิ่งที่สร้างเลนส์ของแว่นตาที่เราจะนำมาใช้เพื่อมองโลกใบนี้ เลนส์ที่ว่าสามารถปิดบัง ซ่อนเร้น หรือส่องสว่าง จนมอบความเป็นจริงให้แก่เราได้ อีกทั้งมันทำให้ผมได้เกิดการตระหนักรู้ว่า เรื่องราวต่างๆที่ผมบอกกับตัวเองว่า ผมเป็นใคร อะไรคือสิ่งที่ผมทำได้ หรือทำไม่ได้ อะไรคือสิ่งที่ผมสามารถบรรลุได้ และวิธีที่โลกทำงานต่างๆนั้น ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวเท่านั้น แล้วก็เป็นดั่งเช่นเรื่องราวอื่นๆทั้งหมด นั่นก็คือ สิ่งเหล่านั้นสามารถถูกเขียนขึ้นมาใหม่ได้ ความเข้าใจนี้ได้เปลี่ยนแปลงวิธีคิดที่ผมมีเกี่ยวกับตัวเองในโลก มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติของผมไปเท่านั้น แต่มันยังเปลี่ยนตัวตนของผมไปอย่างสิ้นเชิง ผมได้กลายเป็นคนที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะความเชื่อได้เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ก็เท่ากับว่าคุณได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ซึ่งไม่ใช่เพราะโลกนั้นเปลี่ยนแปลง แต่เป็นตัวคุณต่างหากที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงภายในนี้จะส่งผลเป็นระลอกคลื่นที่แผ่ขยายออกสู่ภายนอก และทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในแบบที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเขาได้มีประสบการณ์ตรงเท่านั้น เส้นทางแห่งจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้ว่าชีวิตนั้นด้วยตัวของมันเองเป็นเครือข่ายของการเชื่อมโยงกัน ทั้งในแบบที่มองเห็นได้และในแบบที่มองไม่เห็น ในขณะที่ความเข้าใจของผมได้เติบโตขึ้น ผมก็เริ่มมองเห็นว่าชีวิตไม่ใช่ชุดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงต่อกัน แต่มันคือการร่ายรำที่ลึกซึ้งจากเหตุและผลที่มีความซับซ้อน ทุกช่วงเวลา ทุกการเผชิญหน้า ทุกความท้าทาย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นการออกแบบที่ซับซ้อน สวยงาม เกินกว่าระดับของจิตใจมนุษย์ จะสามารถทำความเข้าใจมันได้อย่างครบถ้วน และภายใต้การออกแบบนี้เอง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขัน หรือการแข่งแย่ง หรือการเอาชนะซึ่งกันและกัน การเติบโตทางจิตวิญญาณได้สอนผมว่า ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวกับการเอาชนะหรือความพ่ายแพ้ ความสำเร็จหรือความล้มเหลว อย่างที่สังคมอยากให้เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแก้ปมภายในที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ ชีวิตโดยแก่นแท้แล้วเป็นปริศนา ซึ่งก็คือปริศนาที่พวกเราแต่ละคนพยายามแก้ไขในวิธีตามแบบเฉพาะตน ยิ่งผมได้ปลดปล่อยการยึดติดของตัวเองเพื่อการแข่งขัน หรือการพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งตระหนักว่าชัยชนะที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ความเข้าใจในตัวเอง และในการเรียนรู้วิธีการรับมือกับความซับซ้อนของการดำรงอยู่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสง่างาม และความรักมากขึ้นเท่านั้น โลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยเสียงรบกวน และสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขว แต่งานแท้จริงจะอยู่ภายในเสมอ ข้อสุดท้ายและบางทีอาจจะลึกซึ้งมากที่สุดก็คือ การที่ผมได้เข้าใจเรื่องพลังอันยิ่งใหญ่ของความรัก ที่ไม่ใช่แค่แง่ของความรู้สึกแบบโรแมนติก หรือครอบครัวเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเป็นพลังที่คอยค้ำจุนทุกสิ่งในจักรวาล ความรักที่ผมค้นพบนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูไปสู่ความเข้าใจความจริงอันลึกซึ้ง ที่เชื่อมโยงเราทั้งหมดไว้ด้วยกัน มันเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ถักทอทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ในรูปแบบที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เสมอไป ความรักไม่ใช่เพียงแค่อารมณ์หรือความรู้สึกแบบชั่วขณะ แต่มันคือแก่นแท้ของชีวิตด้วยตัวมันเอง แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ความรักก็สามารถค้ำจุนเราได้ มันคือพลังที่ช่วยให้ผู้คนได้ค้นพบความสงบสุข แม้กระทั่งตอนที่ประสบกับความทุกข์ยาก คุณสามารถค้นพบความสุขได้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และยังคงเชื่อมโยงกับโลกได้ แม้กระทั่งในเวลาที่โดดเดี่ยว ผ่านทางความรักนี้เองที่ทำให้เราได้สัมผัสความเป็นนิรันดร์กาล การตระหนักรู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมได้มาอย่างง่ายดาย แต่เมื่อมันได้เกิดขึ้นแล้ว มันจะกลายเป็นรากฐานของทุกๆสิ่งที่ผมทำ ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ ในงานของตัวเอง หรือในแนวทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ความรักได้กลายมาเป็นพลังที่ผลักดัน ทำให้ผมสามารถเดินทางผ่านไปได้ ทั้งแสงสว่างหรือเงามืด บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มาหาผมในคราวเดียว และไม่ใช่ได้มาโดยปราศจากการต่อสู้ดิ้นรน เพราะก็ยังสามารถเกิดช่วงเวลาแห่งความสับสน ความลังเลสงสัย หรือแม้กระทั่งความสิ้นหวังไปตลอดทางได้ แต่ความกระจ่างแจ้งในแต่ละครั้งจะเป็นเหมือนบันไดแต่ละขั้น ที่ช่วยพาผมไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ในแง่ที่ว่าการใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนั้น มีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Book for Life ด้วยการกด Subscribe แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่องแห่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ